สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเป็นวันหยุดนะคะ วันนี้เรามีแผนจะไปกินข้าวข้างนอก อยากจะให้ทุกคนเห็นนะคะว่าเวลาก่อนที่เราจะออกไปนะคะ กับตอนเรากลับมาจะเป็นยังไง วันนี้เราจะต้องขับรถไปกินข้าว แล้วก็ตอนกลับมีแท็กซี่สำหรับขับรถให้เรานะคะ แล้วก็มาส่งเราที่บ้านนะคะ เราจะต้องจ่ายตังค์ตามระยะทางนะคะ แล้วก็ตำบลอำเภอที่เราอยู่นะคะ เวลาที่เราไปร้านอาหารนะคะ เป็นร้านอิซากายะญี่ปุ่นหรือว่าร้านกลางคืนนะคะ ก็จะเป็นบาร์เล็กๆเนาะ มีบาร์ มีเครื่องดื่ม มีอาหาร มีกับแกล้ม แต่นะนะแบบเขาเน้นแบบกับแกล้มมากกว่านะคะ วันนี้เราก็ไปกันสามคนพ่อแม่ลูกนะคะ ปกติเราจะไปกับเพื่อนนะคะ นัดกันเป็นสิบคน แต่วันนี้เราอยากจะไปโมเมนต์แบบสามคนพ่อแม่ลูกนะคะ กินข้าวนอกบ้าน บางทีเราก็ต้องไปดีแลกนะคะ พอเรามาถึงที่ร้านนะคะ เราก็จะสั่งอาหาร วันนี้ก็จะสั่งซาชิมิ แล้วก็ไก่ย่างนะคะ เบียร์ เน้นกับแกล้มค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นก็กินแล้วก็เอารูปภาพมาให้เพื่อนๆ ไม่ได้ถ่ายวิดีโอนะคะ พอดีว่าตอนที่ไปกินเนี่ยไลฟ์สดนะคะ เลยไม่มีวิดีโอเลยมีรูปภาพ ตอนนี้ก็กลับบ้านนะคะ เราจะอยู่ที่ร้านอาหารประมาณสองชั่วโมงครึ่งนะคะ หลังจากนั้นก็มีรถมารับเรา เราก็ต้องนัดเวลาเขาด้วยนะคะ พอเขามาปุ๊บเราจะต้องรีบเช็คบิลรีบกลับนะคะ เพราะเขาทำงานเป็นเวลานะคะ เราจะเลยเวลาเขาไม่ได้ ระหว่างทางกลับนะคะ ก็ตาลายมากๆเลยค่ะ ก็ไม่รู้ว่าไปทางไหนนะคะ แต่ว่ามีสติอยู่นะคะ ก็พอบอกบอกทางเขาได้ ก่อนอื่นเขาจะถามเราว่าไปที่ไหน อ่า อำเภออะไร โดยประมาณนะคะ หลังจากนั้นก็นั่ง เราก็จะนั่งข้างหลัง ส่วนสามีก็นั่งข้างหน้านะคะ แล้วก็จะมีคนที่ขับรถ แล้วก็มีรถอีกคันหนึ่งที่ขับตามหลังเพื่อมารับคนขับรถให้เรานะคะ เขาก็จะมีกันทีมงานของเขาคือสองคนเนาะ คนหนึ่งขับรถตามหลังนะคะ เพื่อมารับคนที่ขับรถให้เรากลับบ้านนะคะ ที่ญี่ปุ่นถ้าเราดื่มแล้วเราไม่สามารถที่จะขับรถเองได้ ถ้าใครอยากดื่มก็ต้องเสียเงินนะคะ แต่มันก็ดีนะคะ ปลอดภัยไม่ต้องเสี่ยงที่จะดื่มแล้วขับนะคะ นอกจากตัวเรายังคนอื่นเราก็ไม่รู้เนาะ เมื่อเราผิดพลาดไป ตอนนี้ก็ถึงบ้านแล้วนะคะ ตอนไปกับตอนกลับคนละสภาพเลยค่ะ มาถึงบ้านยังจะมานั่งดื่มที่บ้านอีกนะคะ ลูกหลับมาในรถนะคะ ลูกคิดว่าพ่อลงมาจากรถหรือยังนะคะ ตอนนี้ก็ตอนกลับหน้าก็จะแดงๆ สลึมสลือนะประมาณนี้นะคะ แดงมากๆ เข้ามาก็โอ้มึนนะคะ แต่สนุกสนานนะคะ นานๆทีค่ะได้ออกไปกินข้าวข้างนอกนะคะ เพราะว่าเราก็ทำงานแล้วก็ทุกวันก็จะมีธุระเยอะแยะมากมายนะคะ กว่าเราจะได้หยุดก็คือประมาณนี้ค่ะ พอมาถึงบ้านนะคะ โอ้ยถอดรองเท้าผิดๆถูกๆนะคะ อาการก็ประมาณนี้ค่ะ คุณผู้ชมขอบคุณค่ะ